ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ กับลาวพัฒนากับอ่าสามน้อยแอดจะเอาไว้ในคลิปเดียวกันเลยเด้อพี่น้องคลิปนี้เนาะมันค่ำแล้วเนาะค่ะ มันสิบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อ่าว่าเป็นตามหน้างาน ก่อนอื่นกะไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเพราะว่าแอดจะเอาลงนำกันอยู่นี่สองแนวทางแอดจะคันให้อยู่ค่ะอ่าลงลาวก่อน แล้วก็จังจะขันพักจักพักหนึ่งแล้วก็จังจะลงสามน้อยต่อเนาะค่ะ เบิ่งคำเตือนก่อนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องก็ได้เนาะค่ะ ผู้ที่เขามารับชมมาอ่าฝากกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเด้อพี่น้อง เส้นทางที่ผ่านมากะได้พี่ได้น้องแอดจังยางมาหอดมือนี้เนาะ ถามว่าประสบความสำเร็จน้ำเพิ่นไปบอค่ะยังอีกเง่าไกลอยู่ อ่าหวังเพิงพี่เพิงน้องคือเก่าจะฝ่าวถิ่มฝ่าวปากันเด้อค่ะ แนวทางกะมีเข่ามีหลุดเนาะ อ่าหลุดได้ทุกแนวทางไม่ว่าจะเป็นสามน้อยลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยเนาะค่ะเพราะฉะนั้นกะ กราบขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะค่ะที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ อ่าลาวพัฒนางวดวันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือของวัน วันศุกร์บ่พี่น้อง งวดวันศุกร์บ่ค่ะ ค่ะแมน อ่าน้องต้าวางเด่นที่หกกับเจ็ด สูตรน้องต้าวางที่หกกับเจ็ด จับคู่กับมีหกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สามตัวหางเดียวคือหนึ่งหกเจ็ด เด่นมาที่เลขหก จับคู่ได้ที่หกสามแต่เป็นออกเป็นตัวกลับที่สามหก ถ้าหนึ่งหกสามเนาะจะเป็นแตกโตดเนาะพี่น้องเนาะลักลอยได้เลยที่เลขหนึ่งเนาะค่ะ หลักสิบมันผิดที่สิบกับหน่วยเนาะค่ะ ไปเบิ้งของเซียนสารคามเนาะค่ะ ของเซียนสารคามนี่โอ้ยปวดขาพี่น้องดินกวดๆอยู่นี่ ของเซียนสารคามนี่ อ่าเฮาเฮ็ดไปมื้อนั้นเข่าสี่มือติดเนาะ มือที่ห้าหลุด อันนี้คือมือที่หกมาเข่าเป็นตัวตัดที่ห้าหนึ่งตัวนี้เนาะค่ะ อ่าซาเซียนสารคามกำลังปังเด้อพี่น้อง รัฐบาลไทยสามงวดติด งวดแรกหกสองงวดถัดมาสามสองงวดที่แล้วสองหนึ่งตรงตรง สามงวดติดนั่นเข่าตัวตรงเลยบ่ได้กลับจักงวดเนาะค่ะตามต่อรัฐบาลไทยงวดอ่าไปสู่สัญจรที่เชียงใหม่น้ำกันพี่น้องงวดหน้าสัญจรเด้อค่ะสู้ศึกสัญจรเนาะ ค่ะของเซียนสารคามวางห้ากับเก้า ห้าเจ็ด ห้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าสี่ สามตัวหางเดียวคือห้าเก้าหนึ่งไปได้เป็นตัวตัดเนาะค่ะ เพราะว่าสามตัวจะว่างหางเดียวถ้าถ้าอยู่ในนี้เฮาจะถือว่าเข่าเนาะค่ะ ไปได้เป็นตัวตัดเนาะค่ะ ไปดูของแอดจิตเนาะค่ะพี่น้องของแอดติดบนล่างวางไว้ที่สามสี่ห้า อ่าโดยเฉพาะเลขติดตรงนี้ยังบ่หลุดเข้าสองตัวมาต่อกันแล้วจากมือสองสามมือแล้วเนาะค่ะ อ่าของ เอฟ ซี ส่งให้เก้าศูนย์สอง อ่าหลุดเนาะค่ะของ เอฟ ซี หลุดของแอดเข่าเทิงสามเทิงห้า อ่ามาบนลางเนาะ ค่ะ จับคู่สามห้าสุยแต้มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสามห้ากับสามหกเอาดวงเฮาบ่มี สามห้าสามสี่แปดห้าแปดสี่สามตัวหางเดียวคือสามแปดเก้า เข่าตะเลกเด่นชนกันอ่าตรงนี้กับตรงนี้จะเป็นเลขคนละสูตรกันเนาะพี่น้องแต่ชนกันกะมาให้อยู่เนาะค่ะขออนุญาตเอาใบแนวทางเก่าออกเนาะ ค่ะ ไปเบิ่งงานใหม่ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งของเซียนสารคามก่อน เซียนสารคามว่างมือนี้เนาะค่ะ อ่า เด่นสี่กับห้า สี่เก้าสี่หนึ่งห้าเก้าห้าหนึ่งสามตัวหางเดียวคือห้าสี่แปด คือสูตรของเซียนสารคามตัดเลนได้เด้อพี่น้องห้าแปดห้าสี่ เนาะค่ะสี่แปดสี่ห้านี่ล่ะ ของน้องตางวดที่แล้วเข่าเป็นตัวกลับเนาะค่ะ มื้อนี้น้องตาว่างหนึ่งกับสองเนาะค่ะหนึ่งกับสอง จับคู่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองห้าสองหกสองเจ็ด สามตัวหางเดียวคือสองหนึ่งศูนย์ตัดเลนสองศูนย์สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ยังสิตัดเลนน้ำในเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านเพิ่นจะมาตัดตรงนี้ ที่สามตัวหางเดียวไม่ว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาล สามนอย หรือว่าลาวพัฒนาเนาะค่ะจะมาตัดตรงนี้นะคะ ไปดูของแอดเลยนะคะของแอดมือนี้ว่างเลขติดบนล่างไว้ที่สี่ห้าหก เนาะค่ะ สี่ห้าหก นะคะ เอฟ ซี ส่งให้เจ็ดแปดศูนย์ วิ่งรูดวันนี้แอดจับสูตรเจ็ดกับแปดบชนไปชนแต่ของกับของ เอฟ ซี เนาะค่ะ ของแอดชนกับของ เอฟ ซี ทั้งสองตัวเลย จับคู่เจ็ดหกเจ็ดเก้า แปดหกแปดเก้า สามตัวหางเดียวคือศูนย์แปดเจ็ดตัดเหรียญได้ตรงศูนย์เจ็ดนำเด้อค่ะ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ กะอันนี้คือแนวทางของลาวพัฒนาเนาะค่ะ แนวทางของลาวพัฒนา แนวทางของลาวพัฒนาก็คือ ให้แคปเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดจะให้แคปเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะยกกล่องให้แคปเนาะค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ กับสามเซียนเนาะค่ะ อ่าแอดอยู่เถียงหน้ารางพี่น้องเห็นบ่ค่ะ นะคะแคปเอาเหล่าเวลาเบิ่งอ่ะพี่น้องขยายเอาก็ได้เนาะค่ะ ขยายเอาแคปเอาค่ะ หรือว่ามันบ่ชัดเจนแล้วแอดจะให้แคปที่ละใบก็ได้เนาะค่ะ อ่าแคปเอาอันนี้ของแอดจิตเนาะค่ะแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ อะละกะไปแคปของเซียนสารคาม เดี๋ยวเด้อค่ะ อันนี้คือของเซียนสารคามเนาะค่ะ คือฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อันนี้คือของน้องต้า ของน้องต้า ของน้องต้าเขาเป็นตัวกลับเนาะค่ะงวดที่แล้ว นะคะ ค่ะ อันนี้คือแนวทางของลาวพัฒนาไปต่อที่สามน้อยกันเลยเนาะค่ะสำหรับอ่า แฟนคลับของสามน้อยมัดรวมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งสามน้อย อ่าวันนี้วันที่สิบแปดเนาะค่ะ วันที่สิบแปด ไปเบิ่งงานหมู่บ้านก่อนเนาะค่ะแอดว่างเลขติดบนล่างไว้ที่ห้าหนึ่งเจ็ด มาน้อยแรกบ่มีหาบ่มีหนึ่งมีเจ็ดไปน้อยสองปกติคือแปดศูนย์ห้าเข้าที่เลขห้า นะคะไปที่ วี ไอ พี หาไปลักลอยจ่อย สี่ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งกับเจ็ดบ่เกิดเมื่อวานเนาะค่ะ แอดว่างหนึ่งกับสองเนาะค่ะวางหนึ่งกับสองน้อยแรกมา อ่า สองมาบนมาล่างที่น้อยพิเศษเนาะค่ะ มาบนล่าง ไปปกติไม่มีสองไป วี ไอ พี ไม่มีสองแล้วก็ไม่มีหนึ่งเนาะ ค่ะ ไปเบิ่งของน้องต้า เมื่อวานนี่ของแอดเจียดชิวอ่าว่างสองว่างสองหาออกสองสี่กับสองหกเนาะค่ะ ว่างหนึ่งหาออกศูนย์หานี่แหละถ้ามือใดมันจะบ่ผ่านพี่น้อง ค่ะน้องต้าว่าง อ่าห้ากับแปดเนาะค่ะน้อยแรกออกเก้าสองสี่หกสองน้อยสองเก้าอ่าแปดศูนย์ห้าเก้าสี่เข้าที่ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า วี ไอ พี อ่า ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ เข้าได้ตั้งแต่ห้าศูนย์นะคะ แปดไปลักลอยบ่แต้มเนาะค่ะพี่น้องปัดแปดไปลักลอยนะคะขออนุญาตเอาใบออกเนาะ นะคะ ไปเบิ้งมือนี่งานมือนี่เลขติดบนล่างแอดว่างไว้ศูนย์หกสอง วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะ จับคู่ศูนย์หกศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งแปดสามตัวหางเดียวคือศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ค่ะไปที่ตัวนี้นะคะของน้องต้า ของน้องต้ามื้อนี้ว่างเก่ากับหกพี่น้องค่ะจับคู่เก้าสี่เก้าแปดเก้าสองหกสี่หกแปดหกสองสามตัวหางเดียวคือศูนย์เก้าหก อ่ามันบังบ่ค่ะพี่น้องนะคะ มันบังอยู่เด้เนาะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ อ่ามันเป็นเงาเป็นแสงไหมค่ะแอดอยู่ล่างเนาะค่ะ เอาแคปเอาเด้อค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะลมแห้งแห้งค่ะแอดอยู่เถียงหน้าลางนะคะ เอาสูตรนี้นะคะอันนี้ใบของแอดเนาะค่ะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือของแอดจิตเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามารับชม มากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นเนาะค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นบ่พี่น้อง แอดให้แคปที่ละใบเนาะค่ะ เห็นบ่นะคะอ่าแคปของน้องตา แอดอยู่ลางอุปสรรคกระจัดนั่นจักหน้อยแคปเอาของแอดเด้อค่ะ เห็นอยู่ค่ะเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ